รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยซาบีดาไทยเศรษฐ์นะรัฐมนตรีใหม่ป้ายแดงอีกคนหนึ่ง เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าซานตี้ซาบีดา
ค่ะ ค่ะ
ไปแจกของปีใหม่ให้กับเด็กๆที่อุทัยธานีฮะ
อืม ค่ะ อืม นี่ตั้งโต๊ะแจกเลยนะ
คือดูคุณซาบีดานะ
ค่ะ
ดูการแต่งตัว ผมชอบแกแต่งตัวไม่เยอะดิแต่รู้ว่าเป็นบรรยากาศคริสต์มาสเห็นไหม
<laughs> ค่ะ
นะคือเลือกเก่งอะ
เออ
นะเป็นบรรยากาศช่วงคริสต์มาสฮะ
ค่ะ
มีซานตาคลอสด้วยไม่รู้ว่าซานตาคลอสนี่เป็นคุณ ชาดาหรือเปล่า ไม่ใช่
<chuckles>
<laughs> นี่บรรยากาศ
อื ม อืม
อันนี้ที่อุทัยธานีเมื่อวานนี้
ต้นคริสต์มาสน่ารักมากค่ะ
เนี่ย ได้ไปมอบเงิน
อืม
ช่วยเหลือครอบครัว เด็กที่ บาดเจ็บจากรถบัสทัศนศึกษาไฟไหม้จำได้ไหม
ค่ะ
นะที่กรุงเทพนะครับ
อืม
เสร็จแล้วนี่ก็ไปที่อุทัยธานี
อืม
นะ 4,850,000 บาทครับ
ค่ะ
คุณชาดาไทยเศรษฐ์คุณซาบิดาไทยเศรษฐ์นะผู้ว่าอุทัย นะเป็นตัวแทนรับมอบเงินเมื่อวานนี้ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ครับ
ค่ะ ค่ะ
นะ
อืม
นี่อันนี้คือ ยังคงติดตามต่อเนื่องไม่ใช่ว่ากระแสข่าวหายไปแล้วไม่สนใจใยดีกัน
ก็ต้องดูแล ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่น่าชื่นชม
ค่ะ
นะ